คนทุกคนเกิดมาแล้ว กินกินนอนนอน แล้วก็ตายเหมือนกันหมด แต่เมื่อตายแล้ว สิ่งที่เป็นผลงานที่คงอยู่ ภายหลังนั้นไม่เหมือนกัน คือ บางคนมีมาก บางคนมีน้อย บางคนไม่มีเลย แต่ท่านหลวงปู่เหรียญนั้น ท่านมีผลงานด้านบุญบารมี ทั้งในชาตินี้และอดีตชาติ จึงเป็นเหตุส่งผลให้หลวงปู่ ซึ่งเป็นคนต่างจังหวัด เป็นพระต่างจังหวัด กลับได้มีโอกาสไปอยู่ในพระราชวัง ถวายธรรมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จ พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ แม้ท่านสิ้นไปแล้ว ผลงานของท่านก็ยังคงอยู่ ให้คนทั่วไปได้รู้ ได้ระลึกถึง ได้กล่าวถึง สมกับที่เป็น พุทธชิโนรส เป็นลูกที่ปฏิบัติตามพ่อ ควรเป็นแบบอย่าง ของอนุชนต่อไป ขออนุโมทนาสาธุการ ชีวประวัติ พระสุธรรมคณาจารย์ หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พระสุธรรมคณาจารย์ หรือหลวงปู่เหรียญ วรลาโภ พระกรรมฐาน สายพระอาจารย์ใหญ่มั่น ภูริทัตโต นับได้ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านเป็นศิษย์องค์สำคัญรูปหนึ่ง ของหลวงปู่มั่นในยุคปัจจุบัน หลวงปู่มีนามเดิมว่า เหรียญ นามสกุลใจขาน ถือกำเนิดณบ้านหม้อ ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ในเวลารุ่งเช้า ของวันพุธ ขึ้น2 ค่ำ เดือนยี่ ปีชวด จัตวาศก จศ.
1274 ซึ่งตรงกับวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2455 ท่านเป็นบุตรคนที่สอง ของคุณพ่อผาใจขาน และคุณแม่พิมพาใจขาน มีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน7 คน แต่พี่น้องของหลวงปู่ทั้ง6ได้เสียชีวิตตั้งแต่ยังเยาว์ไม่ปรากฏนาม คงเหลือแต่ท่านเพียงผู้เดียว โดยต่อมาคุณแม่พิมพาของแก้ไข โดยต่อมาภายหลัง คุณแม่พิมพา มารดาของหลวงปู่ ก็มาด่วนจากไปอีก ซึ่งในครั้งนั้นหลวงปู่มีอายุเพียงแค่10 ปี เหตุการณ์ครั้งนั้น ยังความเศร้าสลดให้แก่ท่านยิ่งนัก หลังจากที่มารดาของหลวงปู่ได้เสียชีวิต คุณพ่อผาก็ได้แต่งงานใหม่ ซึ่งหลังจากคุณแม่พิมพาเสียชีวิต หลวงปู่จึงได้ย้ายไปอยู่กับคุณยาย โดยคุณยายกับน้าสาวของท่าน ได้ให้การอุปการะให้การศึกษาเล่าเรียน ตามกำลังที่พอจะส่งเสียได้ โดยหลวงปู่ได้เล่าว่า พอยายกับน้าให้เข้าโรงเรียน ก็ไปเรียนตามปกติ แต่ก็คงจะมีบุญอยู่บ้าง การศึกษาเล่าเรียนก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สอบก็ไม่ค่อยตก สมัยนั้น เพียงแต่ประถม3ก็แตกฉานไปแล้ว เรื่องบวกลบคูณหารเลข2ตัว3ตัว ก็เรียนได้อย่างคล่องแคล่ว อ่านหนังสือเขียนหนังสืออะไรก็เข้าใจ เมื่อหลวงปู่มีอายุได้13 ปี ท่านได้เรียนจบตามหลักเกณฑ์ที่รัฐบาลในสมัยนั้นกำหนด คือประถมศึกษาปีที่4 ทำไม13 ปี 6 เดือน เพิ่งจบประถม4 ก็เพราะว่าอาตมาเข้าเรียนเมื่ออายุ9 ปีเข้าไปแล้ว พอเรียนจบประถม4 ครูก็ถามว่าจะเรียนต่อหรือไม่ คงจะเป็นเพราะว่าบุญที่จะได้บวชบันดาล หรือว่าถ้าเราเรียนต่อแล้ว จบออกมาก็คงเป็นครู คงไม่ได้มาบวช เลยตอบไปว่าไม่เรียนต่อครับ พอดีโยมพ่อ ทราบว่าลาออกจากโรงเรียน ท่านเสียใจใหญ่เลย ท่านว่าเรียนต่อสิ ฉันจะให้เรียนอยู่นะ ทำไมถึงไม่เรียนต่อล่ะ ซึ่งโยมพ่อได้พูดกับอาตมา โดยหลังจากที่หลวงปู่ เรียนจบชั้นประถม4แล้ว ในขณะนั้นคุณพ่อผา ท่านได้บุกเบิกที่ทางสำหรับทำเรือกสวนไร่นาไว้มาก หลวงปู่จึงต้องรับภาระในการดูแล การงานต่างๆ ทั้งด้านกสิกรรม และอย่างอื่น ที่พอ จะทำแทนคุณพ่อผาได้ หลวงปู่ท่านมีอุปนิสัยค่อนข้างสงบเงียบเรียบร้อย ไม่คลุกคลี กับหมู่คณะใจเย็น และมีเมตตาสำหรับในเรื่องของความรักนั้น หลวงปู่ท่านก็เป็นเฉกเช่นเดียวกับปุถุชนทั่วไป คือมีทั้งความรักที่มอบให้ บิดามารดา ญาติพี่น้องมิตรสหาย ไม่เว้นแม้แต่ความรัก ระหว่างหญิง ชาย ในช่วงที่หลวงปู่มีอายุได้19 ปี มีอยู่คราวหนึ่ง แม่น้าของหลวงปู่ ได้ทำอาหาร สำหรับรับประทานกันในครอบครัว ครั้งนั้น มีก้อย หรือลาบดิบๆอยู่ในสำรับอาหารด้วย ก้อยก็เป็นอาหาร ที่คนอีสานทั่วไป ชอบรับประทานกัน เป็นปกติธรรมดา บางทีก็สุกบ้างดิบบ้างแต่คราวนั้นเป็นก้อยดิบ เนื้อที่ใช้ทำก้อย เป็นเนื้อดิบๆสับไม่ขาดพออาตมาจับเข้าปาก ก็รู้สึกว่าอยากจะคายทิ้งทันทีผะอืดผะอม แต่ก็ทนจะคายออกก็อาย เลยฝืนใจกลืนลงไป พอกลืนลงไป มันเห็นภาพว่า ชิ้นเนื้อมันไหลลง ตั้งแต่คอ ลงไปถึงกระเพาะในใจก็คิดว่า ไอ้เนื้อดิบๆนี้ มันถ้าจะไปเน่าอยู่ในกระเพาะของเรา ในลำไส้ของเราเป็นแน่ และก็นึก ดูเข้าไปอีก จนเห็นอวัยวะภายในร่างกายของเรา ก็จะเน่าเปื่อย เหมือนกับเนื้อ ที่กลืนลงไป แล้วจึงทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายทำให้อาตมาตั้งใจว่า ต่อไปนี้ เราจะไม่กินลาบก้อยดิบๆอีกเมื่อหลวงปู่มีอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังประกอบกิจการงานตามปกติท่านได้พิจารณาถึงความเป็นไปต่างๆแต่ก็ไม่พบแก่นสารใดๆในโลกแม้แต่น้อยหาที่ยุติในสิ่งต่างๆก็มิได้พบหนทาง โดยหลวงปู่เล่าว่า ในคราวนั้น อาตมาก็คิดว่าจะครองเรือน เช่นเดียวกับคนทั้งหลาย ที่เขาครองกันมาแล้ว แต่วันหนึ่ง ขณะที่กำลังไถนาอยู่ จึงพิจารณาไปว่า เมื่อไร เราจะได้หยุดยุติการทำสวนทำนาสักที มันแสนทุกข์แสนยากจริงๆทำปีนี้ แล้วได้ข้าวเอาไปใส่ยุ้งใส่ชางไว้กินขายบ้างปีใหม่มามันก็ร่อยหรอลงไปต้องทำใหม่อีกปีต่อมาก็ทำอีกเมื่อทำแล้ว เราได้อะไรนี่ ไม่ได้อะไรเลยเงินก็ไม่มีขายข้าวแล้วก็เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่หมดสมัยนั้นข้าวราคาถูกขายก็ได้เงินนิดๆหน่อยๆไม่สามารถก่อร่างสร้างตัวได้เลยหลวงปู่ได้พิจารณาอยู่ครู่ใหญ่ จึงตั้งคำถามต่างๆนานากับตนเอง ว่าเมื่อไรจะได้หยุด ได้เลิกจากการทำไร่ทำนา ทำสวนใจมันตอบตัวเองว่า ไม่มีทางหยุดได้ถ้าไม่วางมือ หนีไปบวชเสียการทำนาทำสวนมีแต่ทุกข์ หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดินตายแล้วก็ไม่ได้อะไร เอาอะไรติดตัว ไปไม่ได้สักอย่าง เมื่อจิตเป็นสมาธิครั้งแรกวันหนึ่ง หลังจากเลิกนาแก้ไขวันหนึ่ง หลังเลิกจากทำนา อาตมาก็นั่งอยู่บนหลังควายเข้าบ้าน นั่งไปก็พิจารณาดูไป ว่าชีวิตทำไมหนอจึงต้องเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นสมาธิตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเพ่งเข้าไปในร่างกาย เพ่งไปเพ่งมา ปรากฏว่า ไม่ทราบว่า กายมันหายไปไหน มองไปทางไหนก็ไม่มีอะไรเลย ต้นไม้ใบหญ้าก็ไม่มี คนสัตว์สิ่งของก็ไม่มี ว่างไปหมดเลย ทำไมหนอ จึงเป็นเช่นนี้ แล้วทำไมมนุษย์มันจึงหวงแหนนักหนา ไม่เห็นมีอะไรว่างั้น